วันนี้มาลองชิมข้าวเหนียวชาไทยร้านหมูทอดหลังโรงพยาบาลมหาราช เหตุเกิดเมื่อคืนไถฟีดเจอร้านพี่เขาแล้วมาถึงเกือบเที่ยงแล้วนะ ของคือเกือบหมดแล้ว สั่งมาลองสองแบบ ทั้งข้าวเหนียวชาไทยและข้าวเหนียวใบเตยแบบนี้ ข้าวเหนียวขาวปกติเขาก็มีนะ สั่งได้ แล้วก็สั่งหมูทอดได้เลยหนึ่งอย่างสี่สิบบาท สองอย่างสี่สิบห้าบาท ถ้าเป็นไก่สามสิบบาทคือถูกมาก ข้าวเหนียวชาไทยเราสั่งเป็นสามชั้นทอดกับหมูสันใน ส่วนข้าวเหนียวใบเตยเราสั่งเป็นหมูนรกกับกระดูกอ่อน ข้าวเหนียวใบเตยคือได้กลิ่นใบเตยเลยหอมๆ กินกับหมูทอดคืออร่อย หมูนรกเขามีพริกมีเครื่องปรุงมาให้แล้วสำหรับใครชอบกินแบบแซ่บๆ ส่วนน้องข้าวเหนียวชาไทยเขาเป็นสีชาไทยแบบนี้เลยเธอ ได้กลิ่นกับรสชาติชาไทยด้วย ข้าวเหนียวเขานุ่มนะกินกับสามชั้นทอดอร่อยเกิน ตามมาลองชิมกันได้ ร้านหมูทอดหลังโรงพยาบาลมหาราช ร้านเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงเที่ยงเลย พิกัดร้านอยู่หน้ามินิบิ๊กซีหลังโรงพยาบาลมหาราช หน้าทางเข้าตลาดสุราตรงนี้เลยนะ ตามมาชิมกัน ลุย